สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเจ้าบุญทุ่ม Barcelona ที่เรียกได้ว่าในฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วก็ช่วงก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักนะครับผมก็เรียกได้ว่าเอาใจช่วยมาโดยตลอดนะ แล้วก็ Barcelona เองเนี่ยก็พยายามประคับประคองตัวเองมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เสริมทัพใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็ต้องสร้างแนวรุกกันขึ้นมาใหม่นะครับก็เรียกได้ว่าต้องใช้เวลานะครับผมอันนี้จริง ๆ แต่เรียกได้ว่าล่าสุดนี้เองเนี่ยเพิ่งโชว์ผลงานอันแสนยอดเยี่ยมนะครับถล่มทีมรักของผมอย่าง Real Madrid ไป สี่ต่อศูนย์นะครับก็เรียกได้ว่าทำให้ผมถึงกับงงเลยนะครับว่าโอ้โหมันสุดยอดมากๆ ซึ่งเราก็จะไม่อ้างว่าแบบเฮ้ยมาดริดไม่มีเบนเซม่านะนู่นนี่นั่นถูกไหมแพ้คือแพ้นะครับเข้าใจเลยบาร์ซ่าเก่งมากนะครับผมในนัดนี้ แต่ที่นี้เองนะครับก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า แล้วตอนนี้เนี่ยบาร์ซ่าพร้อมหรือยังที่จะกลับมายิ่งใหญ่ การชนะนัดเดียวนั้นพอแล้วหรือสำหรับผมเองนะครับผมคิดว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับแต่ดูจากชื่อแล้วเนี่ยนะครับผมอาจจะยังขาดนักเตะที่มีประสบการณ์มากๆอยู่สักคนหนึ่งแน่นอนตัวของโอบาเมยังเนี่ยก็มีประสบการณ์ค่อนข้างจะเยอะแล้วถูกไหมแล้วก็เรียกได้ว่าอาจจะคุมน้องๆอย่างตัวของเฟอร์รานตอเรสแล้วก็ตัวของอุสมันเดมเบเล่ได้แล้วก็ยังมีตัวของอาดามาตราเล่เข้ามาช่วยนะครับแต่แบบว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้ไอ้สี่คนนี้มันยังไม่สามารถแบบยืนระยะที่จะแบบโชว์พิสูจน์ตัวเองในระยะยาวได้อะมันอาจจะเก่งได้ในนัดนี้อีกสามนัดอีกสี่นัดแต่การที่จะเป็นสุดยอด trio ได้เนี่ยมันต้องทำได้ทุกนัดนะครับผมหรือว่าการจะเป็นสุดยอดแนวรุกเนาะอาจจะไม่ต้องเป็น trio สามคนอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเสริมด้วย ซึ่งที่นี้เองเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่า Barcelona เนี่ยยังมีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองอยู่นะแต่ตอนนี้ผมคิดว่าอาจจะสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะอาจจะต้องเสริมมาอีกสัก สองสาม ตัวนะครับผมซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยก็มี option ที่น่าสนใจมากๆเลยอย่างตัวของเปาโลดิบาล่านะครับผมที่น่าจะออกจากยูเว่แล้วก็ออกแบบหมดสัญญาด้วยนะก็คือฟรีค่าตัวนะครับสามารถแบบทุ่มค่าเหนื่อยให้ได้เลยแล้วก็ให้มันเป็นกำลังสำคัญเนี่ยแล้วผมคิดว่าดิบาล่าเล่นได้หลากหลายนะครับผมน่าจะเข้ากับบอลบาร์ซ่าได้ดีก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายนะที่ทำให้แนวรุกของบาร์ซ่าเนี่ยสามารถกลับมารุ่งเรืองได้อีกครั้งหนึ่งแต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับไอแนวรุกเดิมสี่คนด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเฟอร์รานตอเรสโอบาเมยังตัวของอาดาม่าหรือว่าอุสมันเดเบเล่เนี่ยว่าจะสามารถเค้นฟอร์มได้ขนาดไหนเพราะว่าอย่างในนัดที่ถล่มมาดริดไปเนี่ยก็ยังมีพลาดพลาดอยู่บ้างนะครับผมแต่แบบว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยก็ถือว่าให้เกณฑ์ผ่านเลยแหละในนัดนั้นแต่ถ้าย้อนกลับไปดูอื่นๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้สุดยอดเท่านัดที่ถล่มมาดริดถูกป่ะแต่แบบว่าก็จะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เรียกได้ว่าการจะสร้างระบบของชาบี้อ่ะมันก็คงต้องใช้เวลาแหละไม่ใช่ว่าจะแบบตั้งมาหนึ่งวันแล้วทำได้เลยแต่ก็เรียกได้ว่าคงต้องรอดูกันว่าจะยืนระยะได้ไหมนะครับอันนี้คือจุดท้าทายที่แท้จริงละแล้วก็เรียกได้ว่าถ้าจะบอกว่าจะมีลุ้นแบบแชมเปี้ยนลีกได้หรือว่าลุ้นแชมป์ได้ไหมเนี่ยอันนี้ผมคงขอตอบตามตรงนะว่าโอ้โหคงจะยากอะครับผมด้วยแนวรุกนี้นะคือเก่งไม่เก่งเลยครับผมแต่แบบว่าอย่างทีมในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันเก่งกว่านี้เยอะนะครับอ ถูกปะอันนี้พูดกันตรงๆเลยแล้วก็อย่างแบบในลีกเองเนี่ยมันต้องการการที่คุณทำมันได้ซ้ำๆอ่ะไม่ใช่ทำได้นัดเดียวต้องทำได้อย่างสม่ำเสมอซึ่งถ้าหากเราย้อนกลับไปดูเนี่ยอย่างสมัยบาร์ซ่ารุ่งเรืองสมัยบาร์ซ่ายุค God เลยนะครับแบบตั้งแต่ยุคอาเมสซี่เปโดบิยาอย่างเงี้ยหรือว่าจะแบบผ่านมาหน่อยเป็น เอ็ม เอส เอ็น อ่ะเป็นเมสซี่ซัวเรสเนม่าอย่างเงี้ยโอ้โหมันทำดีกันทุกนัดอะถูกป่ะแทบจะไม่มีนัดไหนเลยแบบสิบนัดอะดีไปเก้านัดแต่ตอนเนี้ยอาจจะสิบนัดดีอยู่หกนัดดีอยู่เจ็ดนัดอาจจะดีอยู่ห้านัดก็ได้ถูกป่ะมันต้องทำให้สิบนัดอะแม่งดีเก้านัดแปดนัดให้ได้อะถึงแม้ว่าแบบอ่ะเราจะเห็นว่ามันยิงเยอะขึ้นอะโอ้ยิงสี่ลูกเดี๋ยวนัดนั้นก็สี่ลูกอีกนัดนั้นก็สามลูกอีกแต่หากเราย้อนกลับไปดูจริงๆเนี่ยบาร์ซ่าพลาดเสมอบ่อยนะครับหรือไม่ก็ชนะแบบหือจับสุดๆเนี่ยบ่อยมากๆเลยนะครับอย่างเจอกาลาตาสลายเนี่ยก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับผมหรือเจอเอลเช่เนี่ยก็แบบว่าหือจับมาที่ สองหนึ่ง นะครับเจอกับนาโปลีเนี่ยนะครับผมก็มีพลาดเสมอไป หนึ่งหนึ่ง ด้วยเหมือนกันนะครับผมเจอกับเอสปันยอลเนี่ยดาร์บี้แมตช์ของเมืองเนี่ยก็เสมอไป สองสอง นะเรียกได้ว่าเห็นป่ะมันมีนัดที่แบบอย่างเงี้ยเยอะอ่ะหรือว่าแบบเจออาราเวสเนี่ยก็ชนะหือจับ หนึ่งศูนย์ นะครับผมไปเสมอกรานาดาอีกถูกไหมแล้วก็เสมอเซบีย่าอีกโอ้โหเรียกได้ว่าเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันเรียกได้ว่าเป็นแนวรุกผีเข้าผีออกอ่ะเดี๋ยวจะยิงสี่ลูกแม่งก็ซัดมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ยิงเลยก็ไม่ยิงเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับตอนนี้การบ้านสำคัญของ Barcelona คงจะเป็นการทำให้ไอ้ฟอร์มแบบที่ถล่มมาดริดอ่ะมันสม่ำเสมอได้นะครับก็เอาใจช่วยนะครับผมอยากให้บาร์ซ่าเนี่ยกลับมาลุ้นแชมป์ที่หนึ่งที่สองกับมาดริดแบบเหมือนเดิมเลยนะตอนนี้บาร์ซ่าอยู่ที่สามจริงก็ใกล้เคียงแล้วล่ะก็อีกนิดเดียวนะครับผมก็เอาใจช่วยด้วยนะครับยังไงก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจสนับสนุน Barcelona ด้วยเหมือนกันอยากให้บาร์ซ่าเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Football World ในวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ